เอาให้ทางนี้ก่อนเนี่ยทางฝ่ายต้นกล้าเขาเนี่ย เขาต้องการดินเราจะขนดินให้เขาก่อนแต่มาเอาดินตรงแห้งๆก็ได้ตรงเปียกๆเรายังไม่เอาหรอก
อยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถไร่นาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกัน รังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย มาเถิดมาอย่าช้า
Let's go.
อยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพระและจอบเสียม